แปะก็ได้สิบอก
เออ
ก็ได้บอก
เออ หวยมึงเลือกเอา
เลือกเอาอันที่ผิดอันที่ผิดอะไร
เออ ให้เลือกเอาอันที่ถูก เลือกอันที่ถูกที่สุด
แล้วนายลงไปเมื่อกี้นี่นะ
อันนั้นมันในต้องเอา19เส้น
บอ
บ่เอาบ่
เอาอันเมื่อกี้นี่มาเลยไหม
เอาแล้วมึงบอก19เส้น อันนี้มัน22เลย ไม่ติดพอกันดิครับ
ผมก็รับกันหน่อยที่เคยบอกเนี่ยผมบอกให้ตัดแผ่นเต็มเลย
มียังบัตร
กว่าจะได้แต่ละแผ่นนะคะ กว่าจะได้แต่ละแผ่น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะนี่ กว่าจะวัด กว่าจะตัด กว่าจะยิงนะคะ ลุ้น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 กันนะคะว่าวันนี้ จะยังไง
อือถูกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่เนงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้มานั่งคุยกับข่อยกัน
อ้าวนั่งคุยอีก
เอาไปแล้ว
บอแมน
เอาไปแล้ว
มันมีประเด็น พอเอาไปแล้วมันมีประเด็น
เอาไปแล้ว
ยังอีก
พอเอาไปแล้วพี่ข่อยไปเว้าหยอกเจ้าว่าข่อยสิไปเอาปากแปรน้ำเจ้า
อีหยังอีก อ๋อ
แต่ว่าจะไปเอาทอจะไปเอาทอข่อยไปเว้าหยอก
เออเขาก็บอกเลย
เขาเว้าหยอกเจ้าหัวซื่อแหม
อืม
เป็นประเด็นเสยก็ไม่ข่อย้
เอาแล ว
มาถามแต่ว่าบางคนข่อยบอกว่าจิตหยอกพี่เนงเหรียญซื่อ
เออเขาหยอกกันเล่นเขาหยอกกันเล่น หยอกกันเล่น
เขาเจ้าบ่เข้าใจผม สิเมื่อหรอวะ
ไปไหว้พ่อปู่แล้ว
โอ้บานพูดแล้ว
เมื่อกี้ไปไหว้พ่อปู่
เดินทางปลอดภัยขอให้น้องทั้งสองคนปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเด้อไอ้เด้อสาธุ
ก่อน นะ
ค่อยหยอกเจ้าซื่อข่อยบ่ได้เอาอีหลี
แล้วก็เรียกว่าครับครับครับแบบว่า
เออ
ครับครับครับสิ
ครับครับ
แล้ว FC อยู่นั่นนี่ที่จะไปเอาถอดไปเอาของเพิ่นมาเห็นหยังวะ โอ้คนละเงิดหลาย
อะไรหรอปูรถปูพื้นไปหรอ
ฮะ
ปูพื้นรถทั่ว
โอ้ยลานจอด
เพื่อนรถทัวร์
ลานจอดหน้าบ้านหลายอยู่ไอ้ ว่าป่านเมื่อไหร่มาขนของเคยเจ้าเมื่อนั้นก็ลานจอดเต็มมา
จอดเต็มเลยเอาเช็ดเสริม อ๋อเสร็จแล้วแล้วพวกนี้ ไม่ได้ที่โกนี่ไม่เสร็จนะเนี่ย
นี่
ว่าอยู่ไอ้
ไม่ได้จิโกไม่เสร็จ
ว่าได้ที่โกบ่ได้บ้าเหมือนบ่แล้ว
อ๋อมันไม่ใช่แผ่นใช่บอลคู่ใช่ไหมมันเป็นแผ่น
มันเป็นไม้แผ่นระแนงพี่แผ่นระแนงพลาสติก
แล้วในแบบสวยเลย
แผ่นระแนงพลาสติกอ่ะ
ถ้าเป็นแผ่นในบอลคู่นะ ก็จะเป็นอีกแบบ ในบ่าวมืดมาช่วยด้วย ดีเลย
ถ้าอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้ฮอดบ่เฮ็ดวน ปกติหลังคาเรามาเชื่อมให้เด้เฮ็ดเองแต่ละอย่างครับเฮ็ดก็เห็นก็ได้มาเหมือนอยู่นี่ก็เมือด
บอก เหมือนอยู่อะเฮ็ดเลย
เชื่อมไม่เมือด
แล้วเราจมลงไผ
เราเมือดเหมือนมันเชื่อม
ลงมืด
หลานเราเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เถียงกันเด้ เถียงกันได้อนากับหลาน
ฝนจะตกไหมเนี่ยจะได้